อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับ Mang Channel ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Mang Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะพาทุกคนมาเที่ยว น้ำคลองครับ น้ำคลองที่ผมมาวันนี้คือน้ำคลองที่อยู่หลังบ้านนะครับ ก็ไม่ได้ไกลจากบ้านนะครับพอดีวันนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็เป็นวันวันหยุดครอบครัวผมก็เลยชวน ครอบครัวคนในครอบครัวมาเล่นน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในนี้ดีกว่านะครับว่าจะสวยหรือเปล่านะครับ ครับทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศ น้ำคลองของ วันนี้นะครับน้ำใสนะครับ นี่ครับเด็กๆกำลังเล่นน้ำอยู่ครับ ครับนี่คือบรรยากาศของวันนี้ครับ นี่ครับน้ำใสนะครับนี่คือคลองหลังบ้านนะครับ อันนี้ก็ ก่อไฟไล่ยุงนะครับ เดี๋ยวเราไปถาม คน คนนี้ดีกว่า อ่ากำลังทำอะไรอยู่ครับ
ก่อไฟอยู่ครับผม
ก่อไฟเอาไว้ทำอะไรครับไล่ยุงว่าทำอะไร
ไล่ยุงครับผม
ไล่ยุงนะ
ว่าถ้าเราเข้าป่านี่ อันดับแรกก็ต้องก่อไฟครับผมเพราะว่าในป่านี่มันมียุงเยอะ
ใช่คนวางเพลิงครับเนี่ยคนเนี้ย
ครับก็กำลังก่อไฟไล่ยุงนะครับ คนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
โอ้ยผมกำลังเนี่ยครับถ่ายช่องเหมือนกันครับ
ถ่ายอะไร
ถ่ายไร้สาระไปเรื่อย
ช่องอะไรครับ
ฝากติดตามนะครับช่องสารยอสตูดิโอ
ช่องอะไรครับ อ่าครับ
รีบเข้ามากระทืบไลค์กันเยอะๆนะครับ โอเคครับ
<laughs>
นี่นี่ไล่นี่ไล่คนถ่ายกล้อง
ไม่เขา
เขาถนัดดู
แก
Ya ni, buat apa?
Bakat.
Buat apa? Mak mak nyamuk.
Ya.
Mak nyamuk. เดี๋ยวเราไปลองหา หน่อไม้ดีกว่าครับพอดีว่าแถวนี้มีโอ้ มี กอไผ่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับไปหาพร้อมกันครับ ว่าจะมีหรือเปล่าครับ อืม
โอเคครับนี่
อ่านี่ครับอยู่หน้าอยู่ต่อหน้าเลยนะครับนี่ครับ
เดี๋ยวเอา
โอเคนะครับนี่คือหน่อไม้นะครับเอาไว้ใส่ในแกงทำผัดเผ็ดว่าทำ น้ำแกง กะทิน้ำแกงที่เขากินกับขนมจีนก็อร่อยนะครับ
เจ้าเนี่ยเดินเลย
No, mang phao. Đó
Hả?
Mana pang? Mana pang sikit dah.
Ayam.
ทีเดียวเป็นเรื่องเป็นราว